สวัสดีครับทุกคน วันนี้ตลอนทัวร์มาที่ไบเทคบางนาครับ มาโซนนี้กำลังก่อสร้างฮอลล์ใหม่ครับ มาที่ Beach Active ใต้ต้นหูกระจงครับร่มรื่นดีจริงๆเลย ชอบจังเลยต้นไม้เนี่ย หูกระจงต้นนี้ ต้นใหญ่ น่าจะปลูกตั้งแต่เริ่มสร้างไบเทคนั่นแหละครับต้นใหญ่มาก ไบเทคบางนาครับ มานี่ครับ Beach Active ไบเทคบางนา เข้าไปดูว่ามีอะไรบ้างครับข้างใน มีกิจกรรมอะไรเอ่ย เดี๋ยวเราไปดูกันครับข้างในมีอะไรบ้าง จัดไป เย็นเจี๊ยบเลยครับ เข้ามาข้างในแล้วอลังการงานสร้างอยู่ครับแต่เพลงดังมาก ยังถ่ายอะไรมากไม่ได้ครับให้ดูบรรยากาศแล้วกัน Beach Active ไบเทคบางนาครับผม เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินดีกว่า อันนี้ไม่น่าจะเหมาะกับเราเท่าไหร่ ไปหานั่งมุมเงียบๆกินข้าวแล้วก็ไปไลฟ์สดดีกว่าครับตรงนี้เสียงดังอยู่กระทึกคึกโครมครับ เสียงดังครับเป็นที่ของเด็กๆเราไปหาข้าวกินข้างนอกดีกว่าครับ ในไบเทคบางนาข้างใน ในฮอลล์ข้างในครับมีข้าวมีอะไรกิน ออกจาก Beach Active เราก็เดินขึ้นไปที่ฮอลล์ในไบเทคฮอลล์ใหญ่นะฮอลล์หลักนะครับไปหาข้าวกินดีกว่า ข้างในมันก็จะมีฟาสต์ฟู้ด มีร้านค้าร้านอาหารร้านกาแฟเยอะแยะนะครับ อันนี้โซนนี้ก็มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับทางเชื่อมระหว่างฮอลล์ กับฮอลล์เล็กนะครับอันนี้คือฮอลล์ใหญ่นะครับที่เขาจัดงานวันนี้มีงาน เริ่มพรุ่งนี้ครับบ้านและสวนแฟร์2 ถึง 16 ถึง 11 สิงหาคมนะครับ บ้านและสวนแฟร์วันนี้น่าจะเป็นการเตรียมงานกันนะครับ พรุ่งนี้เปิดงานบ้านและสวนแฟร์ปีนี้มาจัดที่ไบเทคบางนานะครับ ปีก่อนโน้นเคยไปที่เมืองทองธานีนะครับ บ้านและสวนแฟร์ ปีนี้มาจัดที่ไบเทคบางนาเริ่มงานพรุ่งนี้นะครับวันนี้ยังอยู่ในช่วงการเตรียมงานอยู่ งานบ้านและสวนแฟร์ วันนี้ยังเตรียมงานกันอยู่นะครับยังไม่เสร็จเลย พรุ่งนี้เปิดงานครับบ้านและสวนแฟร์ ไบเทคบางนาครับปีนี้ ย้ายที่จัดงาน เราไปหาข้าวกินครับ ข้างล่างมีร้านขายข้าว มีฟาสต์ฟู้ดมีร้านอาหารมีร้านกาแฟไปหามุมเงียบๆไลฟ์สดดีกว่าครับ จัดไปการฮอหลักฮอใหญ่ลงมาข้างล่างนะก็จะมี ที่ขายข้าว ที่กินข้าวเยอะแยะครับ มีทั้ง เบอร์เกอร์กาแฟ โซนนี้ก็จะเป็นร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดครับ เยอะของกินหามุมเงียบๆดีกว่าครับ มีเสียงเพลงมันดัง ร้านกาแฟแบ็คแคนยอนก็อยู่มุมนี้นะครับ ร้านขนมปังก็อยู่ตรงนี้ ข้างในก็จะเป็นโซนอาหารครับฟาสต์ฟู้ด จัดไปครับข้างล่างก็จะเป็นโซน ฟาสต์ฟู้ดนะครับ ห้องน้ำก็อยู่โซนนี้ก็มีนะครับ ห้องน้ำแล้วเราไปหามุมข้างล่างนู้นตรงนู้นสั่งข้าวกินแล้วก็ไปนั่งตรงนู้นแอร์เย็นๆครับมีอาหารบริการ ได้แววได้แววของกินวันนี้ ไก่ทงคัตสึ เป๊ปซี่ กินแค่นี้แหละ กินอะไรมากมาย หามุมเหมาะๆได้แล้วครับ หาหลบมุมก่อน วันนี้งานบ้านและสวนยังไม่เปิดคนเลยยังไม่เยอะครับ ถ้าเปิดแล้วคงคนคึกคักกว่านี้ครับ หลบมุมก่อน แอร์เย็นๆ เย็นจนหนาวเลยล่ะครับแถวนี้ จัดไปตรงนี้สว่างหน่อยครับ มาแววมาแวว กินข้าวกันครับ ไก่ย่างทงคัตสึ กับเป๊ปซี่ วันนี้มา standby งานโน่นนะครับ4 โมงเย็นแล้วอยู่ 3-4 ชั่วโมงครับไบเทคบางนา กองทัพต้องเดินด้วยท้อง มานั่งโซนนี้หลบมุมครับเดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์ตรงนี้แหละแอร์เย็นๆ คนน้อยครับ งานบ้านและสวนยังไม่เริ่มครับเริ่มพรุ่งนี้ คนก็เลยยังไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยคึกคักครับ กินข้าวกันครับ กินข้าวเสร็จเดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์ตรงนี้ครับจัดไป